ตอนที่สิบแปดเมื่อพลังจะหมด เช้าวันรุ่งขึ้นท้องนภาเริ่มทอแสงหลินรวนหยิบซาลาเปาสองลูกใส่ลงไปในถุงผ้าสะอาดก่อนจะโยนลงไปในตะกร้าที่ซื้อมาใหม่พร้อมกับกริชอันใหม่ที่เหน็บอยู่ข้างเอว นางกำลังเตรียมจะขึ้นภูเขา ทว่าเพิ่งจะเดินออกไปได้เพียงสองก้าวหลินหานก็ตามออกมาพี่สาวข้าไปด้วย เจ้าจะไปทำอันใด สีหน้าของหลินหานดูกังวลมิน้อยภูเขาเฉินวูเต็มไปด้วยอันตรายท่านเป็นสตรีตัวคนเดียวข้ามิวางใจ ดังนั้นข้าจะตามไปได้เยี่ยงไรก็ยังมีคนคอยดูแลอีกอย่างข้าเป็นบุรุษคนเดียวในบ้านไหนเลยจะกล้าปล่อยให้สตรีออกไปทำงานนอกบ้านคนเดียว หลินรวนปฏิเสธโดยที่มิต้องคิด แขนขาเล็กเยี่ยงเจ้าคงได้เดินขาลากกลับมาเป็นแน่ หลินหานถูกตอกกลับ หลินรวนยกยิ้มพลางลูบผมของเขาเพียงเจ้ามีใจจะช่วยแค่นี้ข้าก็ดีใจมากแล้วเจ้าอยู่บ้านดูแลหลินซิ่วเถิดนี่มิเพียงทำให้ข้าเบาใจลงเท่านั้นทว่าเจ้ายังได้ดูแลครอบครัวของเราไปด้วยรอให้เจ้าโตกว่านี้อีกสักหน่อยข้าจะพาเจ้าขึ้นเขาไปด้วยกัน เมื่อหลินหานเห็นว่านางมิเห็นด้วยกับคำขอของเขาจึงทำหน้าบึ้งตึงทันที หลินรวนมิได้สนใจเขาอีกต่อไป นางหยิบตะกร้าแล้วเดินขึ้นไปทางภูเขา วันนี้นางออกมาแต่เช้าทั้งยังได้พบเจอผู้คนหลายกลุ่มระหว่างทางแม้ว่าภูเขาฝูหนิวจะมิมีสัตว์ให้ล่าแต่กลับมีผักผลไม้ป่าขึ้นมากโขโดยเฉพาะตอนนี้ที่เป็นฤดูร้อนซึ่งเป็นฤดูกาลของเห็ดทำให้มีผู้คนจำนวนมากขึ้นเขาเพื่อค้นหามันในทุกๆวัน อาหรวนเจ้าก็ขึ้นเขาเช่นกันหรือ คนที่ทักทายนางล้วนเป็นคนหมู่บ้านตระกูลหลินทั้งสิ้น นางจึงยกยิ้มแล้วพยักหน้าเบาๆเป็นการให้คำตอบ มีสตรีวัยยี่สิบกว่าๆเข้ามากระซิบข้างหูนางเสียงเบาอาหรวนเจ้าทราบหรือไม่ว่าว่าหวังซื่อกลับบ้านของนางอีกแล้ว หลินรวนส่ายศีรษะนางมิสนใจหวังซื่อรวมถึงคนตระกูลหลินทั้งหมด แม่นางผู้นี้เป็นสะใภ้ของตระกูลหลินสามีนางก็คือหลินซื่อ นางเป็นที่รู้จักในนามหลินหลิวซื่อในหมู่บ้านมีเรื่องซุบซิบมากมายในช่วงมิกี่วันก่อนนางได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลหลิน เมื่อได้พบกับหลินรวนแล้วจึงอยากจะดึงนางมาสนทนาให้หมดเปลือก ในภาพความทรงจำของหลินรวนหลินหลิวซื่อผู้นี้คือคนขี้ขลาดกลัวระหว่างที่กำลังสนทนาตามมารยาทอยู่นั้นสายตาของหลินหลิวซื่อพลันเหลือบไปเห็นกริชข้างเอวกับตะกร้าใบใหม่ดวงตานางจึงลุกวาวขึ้นมาทันใด อาหรวนตอนที่พวกเจ้าแยกบ้านออกมาบิดาของเจ้าคงให้เงินมาเยอะสิถ้าเจ้ามิเพียงมีตะกร้าเท่านั้นทว่ายังมีกริชนี่อีกคาดว่าคงมีราคาราวสองร้อยอีแปดเลยทีเดียวอ่าในห่อผ้านี่ใส่อันใดไว้กันขอข้าดูหน่อยสิหลินหลิวซื่อเอื้อมมือออกไปหมายจะเปิดห่อผ้า หลินรวนขยับตะกร้าไปด้านข้างทำให้หลินหลิวซื่อคว้าได้เพียงความว่างเปล่าทว่านางยังมิยอมแพ้ นางยังพยายามเอื้อมมือไปหยิบห่อผ้าด้วยความมุ่งมั่น อยู่ๆก็ได้กลิ่นหอมของซาลาเปาที่ทำมาจากแป้งสาลีหลินรวนยากจนถึงเพียงนั้นเหตุใดถึงสามารถกินซาลาเปาที่ทำมาจากแป้งสาลีได้กันถ้าวันนี้นางมิได้เห็นของด้านในห่อผ้ากับตาตนเองคงรู้สึกกินมิได้นอนมิหลับเป็นแน่ หลินรวนรู้สึกรำคาญเป็นอย่างมากหางตาของนางเหลือบไปเห็นพงหญ้าทันใดนั้นก็เกิดรอยยิ้มชั่วร้ายขึ้นมาทันใด หลินหลิวซื่อที่กำลังนึกสนุกอยู่ๆก็รู้สึกเหมือนว่ามีอันใดขยับอยู่ที่เท้าพอก้มหน้ามองดูวิญญาณของนางก็แทบจะหลุดออกจากร่างดังนั้นนางจึงกรีดร้องออกมาทันใด อาหยางูงูช่วยข้าด้วย ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆรีบเข้ามามุงดูเป็นงูดอกไม้ขนาดใหญ่เท่าข้อมือกำลังเลื้อยอยู่บนหลังเท้าของหลินหลิวซื่อ เมื่อหลินรวนเห็นหลินหลิวซื่อตื่นตื่นตะใจจนจะเป็นลมล้มพับนางจึงตัดสินใจดึงกริดออกมาแล้วฟันออกไปทำให้ลำตัวและหัวของงูขาดออกจากกันงูหัวขาดแล้วทว่าลำตัวของมันยังคงบิดไปมาเลือดของมันสาดกระเด็นไปโดนชายกระโปรงของหลินหลิวซื่อ หลินหลิวซื่อทนมิไหวอีกต่อไป นางกลอกตาไปมาแล้วหมดสติลงทันใดหลินรวนรับร่างของนางเอาไว้จากนั้นก็ตะโกนไปทางชาวบ้านที่เข้ามามุงดูว่ารีบมาช่วยข้าเร็วเข้าหลินหลิวซื่อเป็นลมแล้ว หลังจากนั้นมินานก็มีเงาร่างสูงใหญ่วิ่งมาทางนี้คนผู้นั้นก็คือสามีของหลินหลิวซื่อหรือก็คือหลินเซิงจิน หลินหรวนมอบหลินหลิวซื่อให้หลินเซิงจินก่อนจะจับงูที่ยังคงดิ้นอยู่ขึ้นมา จากนั้นก็โยนมันลงไปในตะกร้าแล้วก้าวเท้าขึ้นภูเขาทันใด เมื่อหลินเซิงจินเห็นการกระทำที่ป่าเถื่อนของหลินหรวนหัวใจเขาก็เต้นแรงขึ้นมาทันใดเพราะตื่นตกใจ หลินหรวนกลายเป็นคนน่ากลัวแบบนี้ตั้งแต่เมื่อใดงูตัวใหญ่เพียงนั้นต่อให้เป็นชายหนุ่มรูปร่างกำยำมาเห็นก็คงตื่นตกใจมากอยู่ดีทว่านางกลับฟันมันขาดเป็นสองท่อนโดยมิแสดงสีหน้าอันใดเลย เมื่อนึกถึงเรื่องมิกี่วันก่อนที่หลินรวนจัดการเจ้าหวังใช้อย่างโหดเหี้ยมทารุณทั้งยังเรื่องที่จับหลินหูโยนฟาดลงพื้นด้วยมือเปล่าผู้คนจึงเริ่มหวาดกลัวในใจขึ้นมาบ้างแล้ว หลินรวนผู้นี้ดุร้ายป่าเถื่อนมากจริงๆอย่าว่าแต่จะรังแกนางได้ง่ายๆเลยหากกล้าทำเกรงว่าคงมิอาจรักษาชีวิตน้อยๆของตนเองไว้ได้เกรงว่าตนจะเป็นดั่งงูตัวนี้ที่ร่างขาดเป็นสองท่อน หลินรวนมิได้สนใจว่าผู้ใดจะคิดเยี่ยงไรหากนางทราบว่าการฟันงูเพียงคราเดียวทำให้ผู้คนแตกตื่นเพียงนี้นางคงจะมีความสุขมิน้อย หลังจากเข้าไปในภูเขาหลินรวนก็ได้เลือกใช้ทางอ้อมเพื่อหลีกหนีผู้คนเพียงมินานนางก็เดินมาถึงเชิงเขาเฉินวู ครานี้นางมิได้รีบไปยังต้นองุ่นแต่กลับเดินไปเรื่อยๆในภูเขา ป่าทึบถูกปกคลุมไปด้วยร่มไม้แสงในป่าบนภูเขาดูอึมครึมเล็กน้อยอุณหภูมิลดต่ำลงทันใดยิ่งเดินเข้าไปลึกเท่าใดอากาศก็ยิ่งเย็นมากเท่านั้น หลินรวนมิได้เดินเข้าไปไกลมากนักอยู่ๆนางก็พบเห็ดกอใหญ่ ดังนั้นนางจึงหยุดเดินแล้วหลับตาลงเพื่อใช้พลังวิเศษพอลืมตาขึ้นมาอีกคราบนพื้นดินก็เต็มไปด้วยเห็ด นางมิสามารถแยกแยะเห็ดได้ทว่าเจ้าของร่างเดิมสามารถทำได้นางเก็บเห็ดที่สามารถกินได้ใส่ตะกร้าด้วยความระมัดระวังเมื่อเก็บเห็ดจนพอใจแล้ว นางจึงเดินกลับไปยังต้นองุ่น นางทำให้องุ่นสุกขึ้นมาเต็มต้นอีกคราหลังจากใช้พลังเสร็จแล้วหลินรวนรู้สึกปวดศีรษะขึ้นมาทันใด อาการแบบนี้คล้ายกับชาติที่แล้วตอนที่พลังกำลังจะหมด เพื่อให้เข้าใจในสถานการณ์นี้หลินรวนจึงลองใช้พลังทำให้ต้นหญ้าเติบโตต้นหญ้าสั่นเพียงมิกี่คราทว่ามิมีอันใดเปลี่ยนแปลงแต่นางกลับรู้สึกปวดศีรษะยิ่งกว่าเดิม ดูเหมือนว่าพลังของนางจะหมดแล้วจริงๆหลินรวนมิได้รีบร้อนไปเก็บองุ่นนางเพียงหาต้นไม้พิง จากนั้นก็หลับตาพักผ่อน นี่มิใช่วันสิ้นโลกมิมีคริสตัลนิวเคลียสที่สามารถเพิ่มพลังให้นางได้ ดังนั้นความเร็วในการฟื้นตัวจึงช้าเป็นอย่างมาก นางใช้เวลาเกือบครึ่งวัน รอจนหายปวดศีรษะแล้วหลินรวนจึงหยิบเอาซาลาเปาออกมาจากห่อผ้าแม้ว่าซาลาเปาจะเย็นลงแล้วทว่ามันยังคงส่งกลิ่นหอมจาง ฮ่าฮ่า นี่เป็นซาลาเปาที่นางมาจากในเมืองเมื่อวานแม้ว่านางจะมิใช่คนเลือกกินแต่ถ้ามีให้เลือกนางก็ขอให้ตนเองได้รับอันใดดีๆบ้าง นางมิได้ขาดแคลนเนื้อบนภูเขาที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่าหากต้องการฆ่าสักตัวก็มิใช่เรื่องยากอันใดแต่นางขาดแคลนอาหารประเภทแป้งบัดนี้เมื่อมีเงินแล้วนางจำต้องกลับไปซื้อแป้งสักยี่สิบชั่ง เมื่อนึกถึงท่าทางดีใจจนเนื้อเต้นของหลินหานตอนที่เห็นซาลาเปาหลินหรวนก็อดที่จะหัวเราะออกมามิได้ เด็กน้อยผู้นั้นเคยใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากในหนึ่งปีได้กินซาลาเปามิถึงสองลูกเลยด้วยซ้ำ ถ้าหากถามว่าหาเงินไปเพื่ออันใดขอตอบเลยว่าเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมน่ะสิ ท้ายที่สุดก็มิมีผู้ใดทราบว่าวันพรุ่งนี้ต้องประสบพบเจอกับอันใดบ้างหรือว่าอาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังแต่ถึงเยี่ยงนั้นนางมิมีวันทำผิดต่อตนเองเป็นแน่ เมื่อนางกินซาลาเปาเรียบร้อยแล้ว นางจึงลงมือเก็บองุ่นทั้งหมดในทันใด นางหยิบตะกร้ามาเพียงใบเดียวทว่าบัดนี้ตะกร้าเต็มไปด้วยเห็ด ดังนั้นหลินรวนจึงใช้พลังสร้างตะกร้าจากเถาวัลย์ขึ้นมาอีกหนึ่งใบ มิทราบว่านางคิดไปเองหรือไม่ นางรู้สึกว่าพลังที่ฟื้นฟูขึ้นมาแข็งแกร่งกว่าก่อนหน้านี้มิน้อย